เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเบสอีกเช่นเคยและเราก็อยู่กันในช่วง Buddyfight Review นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิว Booster Deck ขีดสองของ Buddyfight ภาคชินกันแล้วนะครับรหัสก็คือ BFT-S-BT01-2 นะครับก็สำหรับของกล่องนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย สอง World นะครับก็คือ Star Dragon World กับ Ancient World นะครับก็สำหรับใครที่อยากดูขีดหนึ่งนะครับของ Dragon World กับ Danger World นะครับก็สามารถกดที่มุมบนขวาตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะเอาล่ะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูการ์ด หลังกล่องเลยนะครับรายละเอียดว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับก็จะประกอบไปด้วย Ancient World ยี่สิบเอ็ด ใบแล้วก็ Star Dragon World สี่สิบเอ็ด ใบนะครับก็รวมทั้งหมด สี่สิบสอง ใบนะครับจากชุดนี้ เอาละครับก่อนแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมการ์ดภายในกล่องนี้กันนะครับก็ฝากทุกคนกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Star Dragon World กันก่อนเลยนะครับทุกคนใบแรกก็เป็นใบหน้ากล่องเลยนะครับมังกรทำนายสวรรค์ Cos Astrologia นะครับเขา cost จ่ายสอง gauge และนำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ soul การ์ดนี้นะครับและมีความสามารถ Galaxy Formation นะครับหากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องกลางและช่องซ้ายและเราสวมใส่ไอเทมมังกรทรงกลมฟ้าอยู่นะครับการ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับ critical บวกหนึ่งและความสามารถ Penetrate นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็มีความสามารถ Double Attack แล้วก็ soulguard ด้วยเอาละครับไปต่อมาก็เป็นมอนไซส์สามนะครับผมมังกรยุบทำนายอาร์เจนอนะฮะ call cost จ่ายสอง gauge และนำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ soul การ์ดนี้หากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องกลางไซส์ของการ์ดนี้ที่อยู่ช่องซ้ายหรือช่องขวาจะลดลงสามหน่วยนะครับก็กลายเป็นไซส์ศูนย์เลยนะครับทุกคนเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะครับหากเราสวมใส่ไอเทมมังกรทรงกลมฟ้าอยู่นะครับทำลายการ์ดบนสนามของคู่แข่งหนึ่งใบมีความสามารถ Double Attack แล้วก็ soulguard ใบต่อมาครับผมก็เป็น Golden Dragoner Jack Knight นะครับวางการ์ดนี้ทับ monster บนสนามเราหนึ่งใบและจ่ายหนึ่ง gauge นะครับแล้วก็ counter skill แบบกดใช้นะครับในระหว่าง turn ของเราเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสองใบและถอด soul จากการ์ดนี้เท่ากับจำนวนการ์ดที่เลือกถ้าเราทำทำลายการ์ดที่เลือกและ ชาร์จ gauge ตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายด้วยความสามารถนี้และฮิวเลือดตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดนี้ครับผมใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับมีความสามารถ move double attack แล้วก็ soulguard นะครับ ไปต่อไปครับผมเป็นมังกรทำนายพิทักษ์คิวเบนนะครับเขาก็จ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดบนสุดของเราสองใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้เมื่อการ์ดนี้ถูกโจมตีเราถ้าเราสวมใส่ไอเทมมังกรทรงกลมฟ้าอยู่นะครับจนจบ turn นี้นะครับยกเลิก penetrate ของการ์ดที่โจมตีเข้ามาเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จฮิวเลือดหนึ่งหน่วยครับใบต่อมาครับผมเป็นมังกรดาราปกครองโบดัวนะครับเขาก็จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำไอเทมมังกรทรงกลมฟ้าจากกองเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะครับก็เป็นตัว Search Item นั่นเอง นี่ใบเก่งเลยนะครับใบนี้เป็นมังกรดาราปกครองเพชรนะฮะเมื่อการนี้เข้าสู่สนามนะครับแล้วก็เจอมังกรทรงกลมฟ้าใบอื่นนะครับเราได้ชาร์จสองจั่วหนึ่งใบต่อมาครับผมใบนี้ก็ถือว่าเกรียนพอสมควรเลยนะครับมังกรทำนายพิทักษ์ใจร่อนนะฮะเขา cost จ่ายหนึ่ง gauge นำการ์ดบนสุดเข้าสู่ soul การ์ดนี้ครับเมื่อการ์ดของคู่แข่งโจมตี ถ้าการ์ดนี้อยู่ในช่องซ้ายของเราย้ายเป้าหมายการโจมตีนั้นมาที่การ์ดนี้ครับมีความสามารถ soulguard ด้วยใบต่อมานะครับทุกคนเป็นมังกรยุทธทำนายอิโนเซฟบอนเมื่อการนี้โจมตีนะครับหากการนี้อยู่ในช่องซ้ายจนจบ turn นี้การนี้ได้รับ double attack ครับผมเอาละครับต่อไปเป็นในส่วนของการ์ดเวทกันบ้างนะครับคำประกาศทำนายขั้นเด็ดขาดร่ายการนี้ในเมื่อบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้นนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบและจนจบ turn นี้ครับมังกรทรงกลมฟ้าทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่งและไม่ถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่งครับและได้รับ power บวก สามพันร่ายการนี้ได้ turn หนึ่งใบเท่านั้นครับผม ในส่วนของเวทมนต์ใบต่อไปครับผมจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายฉุกเฉินนะครับ cast cost จ่ายหนึ่ง gauge call มังกรทรงกลมฟ้าจากช่อง drop ของเราหนึ่งใบโดยจ่ายค่า cost ครับผมเราสามารถร่ายการ์ด <laughs> ร่ายการ์ดใบนี้ได้ turn ละหนึ่งใบเท่านั้นนะครับเอาละครับไปต่อมานะครับผมเป็นจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายปกครองร่ายการนี้ได้ใน turn คู่แข่งเท่านั้นและบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่สองใบหรือมากกว่าเคาน์เตอร์ครับผมจนจบ turn นี้การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งได้รับ power ลบ ห้าพัน defense ลบ ห้าพัน และ critical ลบหนึ่งครับผม ไปต่อมาครับผมจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายหยุดนิ่งร่ายการนี้นะเมื่อบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้น cast cost จ่ายหนึ่ง gauge เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบและ rest การ์ดนั้นจนจบ turn นี้การ์ดที่เลือกนั้นไม่สามารถ stand ได้ครับใบต่อไปครับผมเป็น Star Jack Boot นะครับร่ายการนี้ในเมื่อเรามีพลังชีวิตเจ็ดหน่วยหรือมากกว่าชาร์จหนึ่งจั่วหนึ่งครับร่ายการนี้ได้ turn ละใบเท่านั้นนะครับไปกันอย่างรวดเร็วกันเลยนะครับทุกคนคำประกาศเติมพลังยุทธทำนายร่ายการนี้ในเมื่อบนสนามเรามี monster มังกรทรงกลมฟ้าอยู่สองใบหรือมากกว่าและเราสวมใส่ item มังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้นนะครับชาร์จสอง gauge heal หนึ่งหน่วยแล้วก็จั่วสองใบร่ายได้ turn ละหนึ่งใบเท่านั้นใบต่อมาครับผมเป็นคำประกาศเคลื่อนชะตาดวงดาวร่ายการนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้น cast cost จ่ายเลือดหนึ่งหน่วยเปิด top deck สี่ใบครับนำมังกรทรงกลมฟ้าที่เป็น item หรือ item รวมกันไม่เกินสองใบแล้วก็นำขึ้นมือครับแล้วก็นำที่เหลือไปชาร์จ gauge ของเราเนี่ยครับอ่าต่อไปก็เป็นเวทเซตนะครับทุกคนกิจจาเตรียมพร้อมยุทธทำนายเป็นเวทเซตนะครับความสามารถของมังกรทรงความสามารถของมังกรทรงกลมฟ้าทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่งเมื่อ monster มังกรทรงกลมฟ้าเข้าสู่สนามเราเราจะได้ heal เลือดหนึ่งหน่วยจั่วหนึ่งใบครับใช้ความสามารถนี้ได้เพียง turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นและเราสามารถเซตการ์ดใบนี้ได้ turn ละหนึ่งใบครับเอ้ยไม่ใช่สามารถเซตการ์ดใบนี้ได้ turn ละหนึ่งใบนะเราสามารถเซตการ์ดใบนี้ได้เพียงหนึ่งใบเท่านั้นนะครับบนสนามและเวทใบสุดท้ายแล้วนะครับจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายทำลายล้างร่ายการนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่สองใบหรือมากกว่านะครับ cast cost จ่ายหนึ่ง gauge ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสามใบจากนั้นหากทำลายสองใบหรือมากกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบครับต่อไปเป็นในส่วนของ item กันบ้างนะครับผมสอนทำนายบาบิลอน equip cost จ่ายหนึ่ง gauge ครับการ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้เราจะมีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ช่องกลางนะครับเมื่อการ์ดนี้โจมตีหากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องกลางช่องซ้ายจนจบ turn นี้การ์ดนี้ได้รับ double attack ครับผมและ item ใบต่อมาครับผมเป็นเครื่องทำนาย Runestone equip cost จ่ายหนึ่ง gauge การ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้เราจะมีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องกลางการ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่งมอนมังกรทรงกลมฟ้าทุกใบได้รับ power เพิ่มขึ้นอย่างละ สี่พัน ครับ ต่อไปก็เป็นไอเทมของน่าจะเป็นของ Neo Dragon นะครับ J Star Saber นะครับ Equip Cost จ่ายเลือดหนึ่งหน่วยครับ skill แบบกดใช้นะครับ Active เลือกการ์ดจากช่อง drop เราหนึ่งใบและ monster บนสนามเราหนึ่งใบที่มีคำว่า Jackknife ในชื่อการ์ดนะครับและสามารถจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าเราทำนำการ์ดหนึ่งใบจากที่เลือกจากในช่อง drop และการ์ดใบบนสุดจากกองของเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดบนสนามที่เลือก สามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพียง turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับอุ้ยเก่งเก่งอยู่นะครับในนี้เอาละครับต่อไปก็จะเป็นการ์ดใบสุดท้ายของ Star Dragon World แล้วนะครับก็คือไม้ตายนั่นเองนะครับผม Thai Star Decision ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต ห้า หน่วยหรือต่ำกว่านะครับโดยที่เรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ช่องกลางช่องซ้ายและเราสวมใส่ไอเทมมังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้นนะครับ cast cost จ่าย สาม gauge ยิง ห้า หน่วยครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูของ Ancient World ใบแรกกันเลยนะครับก็คือขวานอัศนีเกียวสว่านคิงอากิโตะนะครับก็เป็นบอสของ deck นี้เลยนะ call cost ครับนำมอนภาคีมังกรสายสัมพันธ์จากบนสนาม และจากช่อง drop ครับผมรวมกันไม่เกิน หก ใบนะเข้าสู่ soul การ์ดนี้และจ่าย สอง gauge มีความสามารถ Spiral D Share ด้วยนะครับ ก็คือการ์ดนี้ได้รับ skill D นะครับของการ์ดทุกใบที่มีความสามารถ D Share ใน soul ของการ์ดใบนี้ทุกใบเลยนะ มีความสามารถ soul guard ครับผม skill D ของการ์ดใบนี้ก็คือ soul ของการ์ดนี้ทุกใบไม่สามารถถูกถอดลงช่อง drop ด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่งได้ครับอ่าแล้ว monster ใบต่อมาครับผมเป็นสายชิวมิโคชินะครับเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามหากบนสนามเรามีมอนภาคีมังกรสายสัมพันธ์ที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่านะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบก็เป็นตัวลงมาจั่วนะครับมีความสามารถ D Share ด้วยใบต่อมาครับผมเป็นสะเทือนเรือนลั่นฟุโตโมะนะครับ call cost จ่ายหนึ่ง gauge มีความสามารถ D Share และมี skill D ด้วยนะครับก็คือเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะครับทำลายมอนบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบเอาละครับใบต่อมานะครับเป็นผู้เด็ดเดี่ยวฮิราเตะนะครับเมื่อการ์ดนี้โจมตีจนจบ turn นี้ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ใบอื่นบนสนามเราหนึ่งใบรับ critical บวกหนึ่งครับความสามารถดีครับการ์ดนี้ไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่งและไม่สามารถถูก rest ได้ด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่งครับใบต่อมาครับผมเป็นหมัดหนักคาอินะมีความสามารถ D Share ครับแล้วก็ skill ดีก็คือการ์ดนี้ได้รับ critical บวกหนึ่งใบต่อมาครับผมเป็นหูไวจีเซนนะครับเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามชาร์จหนึ่ง gauge ครับมีความสามารถ D Share แล้วก็ skill ดีของการ์ดใบนี้นะครับก็คือการ์ดนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่ง ใบต่อไปครับผมเป็นทลายระห่ำคามัสึเมะนะครับมีความสามารถ D Share แล้วก็ skill ดีนะครับเมื่อการ์ดนี้โจมตีเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบและจ่ายหนึ่ง gauge นะครับทำลายการ์ดที่เลือก ตัวต่อไปครับผมเป็นซุ่มจู่โจมทาเทงามิ มี skill D Share แล้วก็มีความสามารถดีด้วยนะครับก็คือ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะครับถอด soul หนึ่งใบจากการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง ใบต่อไปนะครับผมเป็นควานอัศนีอากิโตะนะครับ call cost จ่ายสอง gauge นำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ soul การ์ดนี้มีความสามารถ penetrate แล้วก็ soul guard มีความสามารถ D Share ด้วยนะครับและมี skill ดีเมื่อการ์ดนี้โจมตีจนจบ turn นี้นะครับการ์ดนี้ได้รับ double attack ครับตัวต่อมาครับผมเป็นอิ่มแป้ ฮาระฮาระนะครับผมมี skill D Share แล้วก็มีความสามารถดีด้วยนะครับก็คือเมื่อการ์ดนี้โจมตีฮิวเลือดสองหน่วยครับผมใบต่อมานะครับทุกคนเป็นหัวไวซึเมนสกินะครับ call การ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีการ์ดที่มีความสามารถ D Share อยู่เท่านั้นนะครับเมื่อเข้าสู่สนามครับผมชาร์จหนึ่งจั่วหนึ่งครับแล้วก็มีความสามารถ D Share และ skill ดีครับในระหว่าง turn ของคู่แข่งการ์ดนี้ได้รับ defense เพิ่มขึ้น สามพัน ครับอ้าใบต่อมานะครับผมเป็นเด็กใหม่โคยูบี้เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะครับฮิวเลือดหนึ่งหน่วยมีความสามารถ D Share และ skill ดีนะครับก็คือเมื่อการ์ดนี้โจมตี เราสามารถนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเรานะครับลงช่อง drop ใบต่อไปก็เป็นในส่วนของการ์ดเวทกันบ้างแล้วนะครับคนก็คือคำสาบานของภาคีมังกรสายสัมพันธ์ cast cost จ่ายสอง gauge ครับเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้นะครับข้อจันที่หนึ่งครับจนจบ turn นี้ครับผมการ์ดทุกใบที่มีความสามารถ D share บนสนามเราได้รับ power บวก หมื่น และ critical บวกหนึ่งครับผมแล้วความสามารถสุดท้ายนะครับก็คือเคาน์เตอร์ครับ stand การ์ดทุกใบที่มีความสามารถ D share โอ้โหเอาใบต่อมานะครับผมการวิวาทของมังกรหัวแข็งนะครับใบต่อมานะครับผมเป็นการวิวาทของมังกรหัวแข็งนะครับนำ monster Ancient World จากกองเราไม่เกินสองใบลงช่อง drop และสับกองการ์ดเรา จากนั้นใบต่อมานะครับผมเป็นภาคีมังกรสายสัมพันธ์ผู้เป็นอมตะร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งและบนสนามเรามีภาคีมังกรสายสัมพันธ์อยู่เท่านั้นนะครับเคาน์เตอร์ครับยกเลิกการโจมตีและ heal เลือดหนึ่งหน่วยเท่ากับจำนวนการ์ดที่มีความสามารถ D share บนสนามเราใบต่อไปครับผมเป็นภาคีมังกรสายสัมพันธ์รวมพล cast cost จ่ายหนึ่ง gauge เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้นะครับความสามารถแรกครับนำ monster ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ที่มีคำว่าอากิโตะในชื่อการ์ดจากกองเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือความสามารถสุดท้ายครับนำการ์ดที่มีความสามารถ D share ที่มีชื่อแตกต่างกันจากช่อง drop ไม่เกินสองใบขึ้นมือครับในส่วนของใบต่อมาครับผมเป็นการล่าของภาคีมังกรสายสัมพันธ์ cast cost จ่ายหนึ่ง gauge ครับต่อจำนวน monster ที่มีความสามารถ D share บนสนามเรา เราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย และจั่วหนึ่งใบร่ายการ์ดใบนี้ได้ turn หนึ่งใบเท่านั้น และก็เป็นเวทใบสุดท้ายแล้วนะครับกดสายสัมพันธ์แห่งภาคีมังกรสายสัมพันธ์ cast cost ครับทิ้งการ์ดใบสุดจากกองการ์ดเราสองใบลงช่อง drop counter ครับเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างครับความสามารถแรกครับนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราสองใบเข้าสู่ช่อง gauge ครับ heal เลือดหนึ่งหน่วย และความสามารถสุดท้ายครับทำลาย monster บนสนามหนึ่งใบ ต่อมาก็มาดูในส่วนของ item กันบ้างนะครับทุกคนใบแรกก็จะเป็นขวานซัตซูมุจินะครับการ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้เราจะมีภาคีมังกรสายสัมพันธ์อยู่ในช่องกลางนะครับ มีความสามารถ D share และ skill ดี เมื่อการที่โจมตี เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าเราทำครับ ยิงเลือดคู่แข่งหนึ่งหน่วย และ item ใบสุดท้ายนะครับทุกคนเป็นขวานภาคี วาย เอ็กซ์ นะครับ การ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้เราจะมีภาคีมังกรสายสัมพันธ์อยู่ในช่องกลางนะครับ ความสามารถของภาคีมังกรสายสัมพันธ์ทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่งนะครับ มีความสามารถ D share และ skill ดีนะครับในระหว่าง turn เรา การ์ดนี้ได้รับ power เพิ่มขึ้น สามพัน ครับผม และการ์ดใบสุดท้ายของ Ancient World ครับผมก็เป็นไม้ตายนั่นเองนะครับผม Thunder Dragon Tornado นะครับร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามเรามี monster ที่มีความสามารถ D share อยู่เท่านั้นครับ และคู่แข่งมีพลังชีวิต สี่ หน่วยหรือต่ำกว่า หากบนสนามเรามี monster ที่มีความสามารถ Spiral D share อยู่นะครับ เราสามารถร่ายการ์ดนี้โดยไม่ต้องจ่าย cast cost ครับ ยิงเลือด สี่ หน่วยครับทุกคน เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Booster Deck ภาคชิน BFT-S-BT ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ก็จะเป็นของ Star Dragon World และ Ancient World นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชอบ World ไหนกันก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เอาละครับก่อนที่จะจากลากันไปนะครับทุกคนผมมีเพจ Facebook ด้วยนะครับ ชื่อว่าเพจนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่แบบอยากไปกดถูกใจก็ฝากไปกดถูกใจเพจผมกันด้วยนะครับทุกคนก็เอาละครับก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับก็ฝากทุกคนกด subscribe like share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย